สวัสดีครับวันนี้ Play Now พาไปชมเรื่อง 10 แข้ง “สายมู” แห่งวงการฟุตบอลครับกีฬาอาชีพตัดสินผลแพ้ชนะกันเพียงเสี้ยววินาที หรือความห่างแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับการเตรียมร่างกายให้พร้อมถือเป็นข้อได้เปรียบก่อนเริ่มเกม แต่ก็มีนักฟุตบอลบางคนครับที่เชื่อถือโชคลางถึงขนาดทำสิ่งแปลกประหลาด ตามความเชื่อส่วนบุคคลว่าเคล็ดลับเหล่านั้นจะบันดาลชัยชนะและความโชคดีให้ครับและนี่คือ 10 แข้ง “สายมู” ที่ไม่มีใครเหมือนในวงการลูกหนังโลกครับอันดับที่ 10 หลุยส์ ซัวเรสพันนิ้วโป้งและข้อมือขวายามลงสนามแม้ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นครับซัวเรสเชื่อถือโชคลางและพันผ้าจนเป็นนิสัยเลยก็ว่าได้ครับนอกจากนั้นครับดาวยิงอุรุกวัยจะดมรอยสักบนมือทุกครั้ง ขณะที่เดินลงสนาม เป็นความเชื่อว่าพิธีกรรมเหล่านี้จะช่วยเจ้าตัวคว้าชัยชนะได้ครับอันดับ 9 จอห์นเทอร์รี่ตำนานกองหลังเชลซีสวมสนับแข้งคู่เดิมตลอดเวลาค้าแข้งกว่า 10 ปี นอกจากนี้ครับเทอร์รี่ยึดถือโชคลางแปลกๆ เช่น นั่งที่เดิมบนรถบัสของทีมระหว่างเดินทางไปแข่งขันนะครับ แล้วก็เอาผ้าล็อกพันถุงเท้า 3 รอบอีกด้วย อันดับที่ 8 แจ็ค กรีลิชในฤดูกาล 2018-2019 ซึ่งแอสตันวิลล่าได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก กรีลิชถือเคล็ดใส่รองเท้าคู่เดิมลงสนามหลังหายเจ็บและฟอร์มดี จนกระทั่งบรรลุเป้าหมายขึ้นลีกสูงสุดจึงเปลี่ยนไปใส่คู่ใหม่ครับ อันดับ 7 คริสเตียโน โรนัลโดหนึ่งในสุดยอดแข้งตลอดกาลที่ยึดมั่นกับการฟิตร่างกาย เพื่อระเบิดฟอร์มในสนาม น่าแปลกใจที่เข้ามาอยู่ในลิสต์แห่งโชคลางครับ โดยดาวเตะโปรตุเกสจะเดินออกจากเครื่องบินยามเดินทางไปแข่งขันเป็นคนแรกเสมอครับ ตลอดจนเดินออกจากอุโมงค์เข้าสนามเป็นคนสุดท้าย และย่ำเท้าขวาก่อนกระโดดหนึ่งครั้งบนพื้นหญ้าอีกด้วยครับ อันดับ 6 เมซุต โอเซล อดีตเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเยอรมัน ชอบผูกปมเชือกรองเท้าหลายรอบครับ และจะเริ่มร้อยเชือกข้างขวาก่อนเสมอ อันดับ 5 เรมงโดมิเนก อดีตเฮดโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสใช้โหราศาสตร์ประกอบการตัดสินใจ เลือกตัวผู้เล่นลงสนามถือเป็นเรื่องผิดปกติ และทำให้ฝรั่งเศสตกรอบยูโร 2008 ไปพร้อมกับข่าวทะเลาะเบาะแว้งภายในแคมป์ครับ อันดับ 4 เชส ฟาเบกัส มิดฟิลด์สเปนมักจะจุมพิตแหวนที่ภรรยามอบให้ 4 ครั้ง ตามจำนวนเลขมงคลของตน จากนั้นจะถอดออกก่อนลงสนาม เชื่อว่าจะนำความโชคดีมาให้ครับ อันดับ 3 ฟิล โจน นักฟุตบอลที่โชคร้ายประสบอาการบาดเจ็บรุมเร้าตลอดอาชีพค้าแข้ง ไม่น่าเชื่อว่ายึดถือโชคลางเช่นกันครับ โจนจะสวมถุงเท้าข้างซ้ายก่อนหากเล่นในบ้าน แต่ถ้าหากไปเยือนจะสวมถุงเท้าข้างขวาก่อนครับ อันดับที่ 2 โยฮัน ครัฟ เมื่อตอนเป็นโค้ชอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ครับจะตบหน้าท้องของผู้รักษาประตู เกิร์ดบอลก่อนเริ่มอยู่เสมอ ไม่เพียงเท่านั้นครับ จะเดินข้ามไปแดนฝั่งคู่แข่ง และคายหมากฝรั่งลงพื้นสนาม โดยในรอบชิงยูโรเปียนคัพ 1969 ครับทำแบบเดิมทุบหน้าท้องบอล แต่ลืมเคี้ยวหมากฝรั่ง สุดท้ายเกมนั้นพ่ายยับครับ แพ้ 1-4 ประตู อันดับ 1 เปเล่ สุดยอดนักเตะตลอดกาลที่เคยฟอร์มตกอย่างหนักสมัยเล่นให้กับซานโตสยกปี 60 จนต้องจ้างนักสืบตามหาเสื้อบอลตัวเก่าที่เคยใส่ในเกมล่าสุดนะครับ จนสามารถคืนฟอร์มเก่งกาจแต่รู้หรือไม่ครับแท้จริงแล้วนักสืบตามหาเสื้อตัวนั้นไม่เจอ แต่ไปได้ตัวที่เคยใส่ก่อนหน้านั้น สุดท้ายแล้วก็ไม่สำคัญครับ เพราะเปเล่กลับมาถล่มประตูได้เหมือนเคยแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 แข้ง “สายมู” แห่งวงการฟุตบอลครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ ถ้าอยากให้เราเล่าข้อมูลข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้โพสต์ได้เลยครับ ถ้าอยากอ่านข่าวสารกีฬาต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถอ่านได้ที่เว็บไซต์ playnowthailand.com แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ